สวัสดีครับ ผมเจวินนะครับ เป็น Fitness Instructor อยู่ที่ Body Conscious ครับ วันนี้นะครับทาง Body Conscious ก็ได้เปิดให้บริการ private gym แล้วนะครับ ซึ่ง private gym เนี่ยก็จะเป็นยิมที่ใช้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย ก็คือจะไม่มีการรบกวนจากลูกค้าท่านอื่นเลยนะครับ เพื่อความสะดวกและเพื่อความปลอดภัยจาก สถานการณ์โควิดนะครับ ที่ทุกคนก็อยากจะใช้ยิมที่เป็น private gym มากขึ้นนะครับ โดย private gym ของเราเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ให้บริการที่ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นดัมเบล มีเครื่อง Smith Machine มี ตัว Kettlebell หรือว่าจะมีตัว Leg Press นะครับ ก็มีให้บริการกับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งเครื่องออกกำลังกายที่ทาง Body Conscious อยากนำเสนอนะครับ ก็คือเครื่อง Electronic Fitness หรือเรียกสั้นๆว่า E-fit นะครับ ซึ่งหลักการของเจ้าเครื่อง E-fit เนี่ยก็จะเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้ามาเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อ ให้กล้ามเนื้อได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ โดยระยะเวลาการใช้เจ้าตัว E-fit เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาที โดย สามสิบ นาทีเนี่ยตามงานวิจัยแล้วเขาบอกว่าสามารถเทียบเท่าการออกกำลังกายแบบปกติได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ซึ่งก็หมายความว่าการใช้เจ้าเครื่อง E-fit เนี่ยครับก็จะเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้คุณลูกค้าได้รับเป้าหมายในการออกกำลังกายได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับเจ้าเครื่อง E-fit ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้ออก กล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อท้อง กล้ามเนื้อขาด้านหน้า และต้นขาด้านหลังนะครับ รวมถึงกล้ามเนื้อก้นด้วย อีกทั้งยังมีส่วนเสริมที่จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อแขนกระชับ และกล้ามเนื้อน่องก็ยังสามารถใช้ได้กับเครื่อง E-fit นี้ครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจอยากเข้ามาใช้เจ้าเครื่องนี้นะครับ ลองสอบถามโปรโมชั่นได้ทางที่ Facebook Body Conscious หรือ ไอ จี Body Conscious ครับ แล้วเจอกันครับ